ใครที่มีรักทางไกลนะคะ หลังจากที่ไม่ได้พบได้เจอนะคะไปมาหาสู่กันลำบากนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิด แต่นะในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้เร็วๆนี้เดือนหน้านี้แล้วนะคะ ประเทศไทยเรานะมีการเปิดประเทศนะคะ คุณจะไปมาหาสู่กันได้แล้วนะคะ มาดูซิว่านะคนในแต่ละวันที่มีรักทางไกล ใครที่จะมีเกณฑ์ได้พบได้เจอคนรักของคุณนะคะ เรามาเปิดดวงกันแบบเป็นดวงประจำวันไปเลยนะคะเริ่มต้นกันที่คนวันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ถ้าหากนะคู่ของคุณไม่ยุ่งเหยิงในเรื่องของธุรกิจการงานของเขา หากเคลียร์งานได้นะคะเขาจะมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ ถ้ามาเร็วๆนี้ไม่ได้ก็ต้องเป็นต้นปีหน้าแน่นอนค่ะนะส่วนคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นี้ส่วนใหญ่เลยนะคะ คนรักจะติดอุปสรรคและปัญหานะคะ ถ้าหากว่าเขาต้องเดินทางมาหาคุณนะแล้วถ้าคุณต้องเดินทางไปหาเขาก็จะมีเกณฑ์ติดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่างเช่นกันนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่สถานการณ์โควิด แต่ไปติดขัดสถานการณ์อื่นนะคะ คนวันอังคารนะคะ ก็รักกันเนาะคุยกันทุกวันนะคะ ก็คิดถึงกันมากมายนะ เมื่อมีโอกาสมาก็อยากจะมาทันทีแหละค่ะ มีโอกาสที่จะได้เจอเร็วนะคะ คนวันอังคารค่ะอาจจะเจอภายในปีนี้เลยนะคะ แล้วก็คนวันพุธนะคะ พุธกลางวันนะอันนี้ก็คุยกันเดี๋ยวทะเลาะกันมาร้องง้องแง้งนะคะ แต่ก็ยังรักกันเสมอ เมื่อมีโอกาสมาได้ก็อยากจะมานะคะ ถ้าไม่เจอปีนี้ก็ต้องเจอต้นปีหน้าอย่างแน่นอนนะคะต่อมาเป็นคนพุธกลางคืนนะคะ พุธกลางคืนนี่รักกันคุยกันดีนะคะ เป็นที่ปรึกษาหารือกันได้ดีทีเดียว หากมีโอกาสมาได้ ก็จะอยากจะมาจะรีบมาเลยค่ะถ้าไม่ได้เจอกันปีนี้ยังไงต้นปีหน้าต้องได้เจอแน่นอนนะ แล้วก็จะพากันไปทำบุญไปท่องไปเที่ยวนะไปเหมือนจะพากันไปทางสายบุญมากกว่าท่องเที่ยวแบบสายบุญนะคะค่ะต่อมาเป็นคนวันพฤหัสนะคะพฤหัสนี่นะทะเลาะกันนะงอนกันสักพักนึงเดี๋ยวดีกันใหม่งอนกันสักพักนึงเดี๋ยวดีกันใหม่นะคะถ้าสมมุติว่ามีการคุย chatting ออนไลน์วิดีโอคอลอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ยังรักกันอยู่เสมอเนาะอยากจะมา happy ending กันแล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าไม่ติดขัดอะไรในปีนี้ก็จะได้มาต้นปีหน้าอย่างแน่นอนนะคะ คนวันพฤหัสนะเพราะต่อมาเป็นคนวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ก็รักกันดีนะคะ แต่ทะเลาะกันนะคะทะเลาะกันอยู่ดีกันใหม่ทะเลาะกันอยู่ดีกันใหม่เป็นอยู่อย่างนั้นนะคะ เมื่อมีโอกาสได้มาหากัน ก็อยากจะมาเช่นกันนะคะ แต่ถ้ามาปีนี้ยังมาไม่ได้นะพฤศจิกาธันวายังมาไม่ได้ ต้นปีหน้านะคะ มกรากุมภาจะมีเกณฑ์ได้มาพบมาเจอแน่นอนนะคะ คนวันเสาร์นะวันสุดท้ายนะคะ คนวันเสาร์รักกันดีค่ะ happy ending นะคะฉันคิดถึงเธอมากเลยนะ เมื่อมีโอกาสฉันจะมาทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์อาจจะมีเกณฑ์เจอเร็วๆนี้เลยนะคะ เดือนพฤศจิกาธันวานี้แล้ว หรือถ้าพฤศจิกาธันวายังไม่เจอยังไงปีหน้าต้นปีก็ต้องได้เจออยู่แล้ว อันนี้ก็จะ happy ending กันน่าดูนะคะใครที่คิดว่าใช่นะคะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเจอความรักที่ดี แล้วก็มีความสุขกับความ